สวัสดีค่ะท่านผู้ชม สวัสดีทุกๆคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับน้องใหม่เชียงตุงอีกแล้วนะคะ วันนี้น้องใหม่จะไป กาด กลางนานะคะ กาดกลางนานี่เองนะคะ เราจะไปซื้อผักซื้ออะไรนะคะ เพื่อเตรียมต้อนรับน้องหอมทิพย์นะคะ ไม่ใช่ น้องทิพย์น้องหอมพอง น้องทิพย์นะคะ วันนี้น้องทิพย์กับน้องหอมพองไม่รู้ว่าน้องหอมพองจะมาด้วยหรือเปล่าน้องทิพย์เนาะ ก็วันนี้น้องทิพย์จะมา เที่ยวที่บ้านน้องใหม่นะคะ วันนี้ไปซื้อผักซื้ออะไรแล้วก็เพื่อมาทำข้าวซอยน้อยนะคะ ไม่รู้ว่าน้องทิพย์จะชอบข้าวซอยน้อยหรือเปล่านะคะ ก็วันนี้ก็จะทำข้าวซอยน้อยนะคะ เพื่อที่จะแบบคุยกันไปด้วย แล้วก็แบบกินไปด้วยนะคะ เพราะว่าทำข้าวซอยน้อยมันจะได้แบบคุยกันยาวๆนะคะ เดี๋ยววันนี้น้องใหม่จะไปซื้อผักที่ตลาดนะคะ ไปเลยนะคะ ไปชมกันที่ตลาดเลยนะคะ
<laughs> ไม่ถึง5 นาทีนะคะ เรามาถึงกาดแล้ว กาดน้อยนะคะ กาดน้อย กาดน้อยเชียงกาดน้อยกลางนานะคะ ถ้าวันอาทิตย์เขาจะเปิดข้างนอกนะ ถ้าวันธรรมดาเนี้ยเขาจะอยู่ข้างในซอยนะคะ อยู่ข้างในซอย เดี๋ยวเราจะไปดูตลาดนิดๆหน่อยๆนะคะ <coughs> กาดน้อยกลางนานะคะ คนค่อนข้างเยอะนะคะ คนค่อนข้างเยอะ เอาซื้อโถแม่
เนี่ย
<coughs>
อันนี้ก็
มากับคุณแม่นะคะ มากับคุณแม่
นี่มันนี่ยังหยินมาได้มัดนี่มาได้ไม่ได้เอายังหยิบออกไงที่มัดยังหยินแก้วนี่ออกไอ้ก่อน
บัตรกับหื้อนะ
มัดสองปากอาปากพออาปากไปสามมัด
มาสองปาก ปากสามารถว่ะ
ลาย ที่นี้ค่ะ อันมันหนุ่มลูกจะมาที่นี้ค่ะแต่แบบ
เอาเนี่ยแม่เอาเงินเนี่ย อันนี้นะคะกลางนาตอนเขาจะมาตอนเช้าเช้าเช้านะคะ ตอนเช้าเช้าอันนี้เรายังมาสายนะคะ เรายังมาสายนิดนึง
คือมันพวกมัดก็ได้ ต้องมีย่อย
เจอเลยเอาล่ะ
ผมใส่ไม่มีย่อยหวานก็ซอยหน่อยอ่ะ
เอาล่ะ นี่
เอา
เอาล่ะเอากับน้ำจิ้มเอาผักหมี่ย้อย
บัตรซื้อ
มาปาก ปางก็เอลิซาเบธสามปากเนาะ
เอาหนำงามพี่หนึ่งตรง
อันนี้มันสามปากเกิน
ตาย งามงามโอ้หมันเมาอันนี้ก็เสียงผมมาละ
อ๋อ มาเปลี่ยนนะ
เอานี่ใช่ไหม
แม่มาเปลี่ยนนะ <laughs> หมอเปลี่ยน
ที่ว่าที่มาเปลี่ยน
<laughs> งามน่ะเนาะพักน่ะเนาะ <laughs> อันนี้มัดปากเลยว่ะ มัดปากพักอันหมี่ย้อย <coughs> สองปากเนาะ โอ้ย เราไม่มากัดมาตลาดมากัดเราไม่เอาซ่ามา
อ๋อ
ไม่เอาตะกร้ามาเลย
อ๋อให้เขาสมัยกัน
โอ้แอบ ในข้าวซอยนะข้าวซอยกาฟ้าแม่เขาจะเนี่ย ข้าวซอยกาฟ้า ข้าวซอยกาดฟ้ากัดผ้า
ขายกันได้กัน เราเนาะ
เขาขายอะไรเยอะแยะนะคะขายอะไรค่อนข้าง ขายพุงขายปักขายปลา ค่อนข้างเยอะนะคะกับข้าวที่นี่นะ <laughs> เยอะมากนะคะเดี๋ยวเราไปชมกันเรื่อยๆนะคะ
นี่ว่าอยู่นะมัน
อ๋อมองงาม
อ๋อ นี่ อะไรตัวเหนียวตัวนั้นนะ
เอาเลย
ตัวเหนียว
เอากระหือ
อืม
ข้าวเหนียวเฮียงนั่นกะ
เนี่ย
อ่ะเฮียงหา เอาเลยเอาก็ได้เอาก็ได้เอานี่เด้
อะไรก็
เอาเปิดเหือหม้อกำก็ใส่กระเป๋าขึ้นเลย คุณแม่เนี่ย
ว่าอะไรกัน เออการรู้หมดเลยเนี่ย
เอ้ย ไปเอาเสด็จกันมา
ไอ้รอเอากระบ้างไอ้ก็พังตาตุ๊บปัดของแข็งพักชวดเอาอะ
นี่ข้าวเหนียวนะคะ มีข้าวเหนียวดำข้าวเหนียวน้ำอ้อย
เดี๋ยวข้าวเหนียวลำกับแคบกันเนี่ย
ข้าวถั่ว
แล้วข้าวถั่
<laughs> น่าดูมัน
วนะคะ
ข้าวทำไมอ่ะ
นี่ถั่วต้มอ้อยอันนี้ข้าวเหลืองข้าวเหลืองข้าวเหลืองเนื้อไก่นั่นจ้ะแม่
ข้าวเหลือง
โอ้อันนี้ข้าวขาวนะคะ
เขาอูก็มีเขามีตั้งไหน เขาอูมีตั้งไหน
โอ้โอ้มองอ๋อเขาเปิดซื้อเสื้อเหนียวเนี่ย
เขาทั้งข้าวเหนียวมึงใครอะ
ข้าวเหนียวเม็ดลง
ข้าวเหนียวที่นี่อร่อยนะข้าว
ปูปลาเม็ดขาวเออ
เอาทำไมมา
เหนียวมันจะนุ่มนุ่มๆนะ
มันกวามอ่ะ
ฮะ
มันกวาม
มันความ
เออมันขาวไปอ่ะ
โอนแข็งแน่
โอนอ่ะโอนอ่ะเขาโอนมันกินโอนโอนอ่ะ น้ำไม่กับน้ำเยอะเลย
ข้าวเหนียวเม็ดเดียวก็หังเดียวจุดเขามือเดียวเลยว่า ก็หาเพี้ยนในนาต้องใส่เรื่องผู้พวกโดนในนา
คุณแม่ซื้อข้าวเหนียวอยู่นะคะตอนนี้เรามาเดินรอบๆดูก่อนเดินรอบดูก่อนโอ้ยจะกินจากกล้วยเดี๋ยวเราขอเงินแม่ก่อน เดี๋ยวเราจะซื้ออันนี้ อันนี้ขายกระเหือ
อันนี้สองปาก
เอาสองปากโอ้เฮงหนึ่ง อันนี้บนห้องไว้สั้นโรตี <laughs> โรตีปอ อีอื่นป้อง อันนี้สองปาก เฮงหนึ่งนะ กินนะให้กินนะข้างในมันจะมีถั่วนะคะมีถั่ว คล้ายๆกับโรตีอ่ะโรตีข้างในมันจะใส่ถั่วนะคะ กาดน้อย ก็มีประมาณนี้นะคะมีประมาณนี้ก็ขายผักขาย เสื้อขายเคปขายอะไรขายของพื้นบ้านนะคะ โอเค ไปเราไปกันแล้วนะคะ เราจะกลับละแล้วเพราะว่าน้องทิพย์จะมาเช้านะคะ น้องทิพย์จะมาประมาณ9เห็นบอกว่าประมาณ9 โมงนะคะ เราต้องเตรียมผักเตรียมอะไรไว้รอเนาะ
ต่างตรงนี้
ไอ้หนึ่งอ๋อ อันฉันใส่น้ำเลือดเขาอีกหนึ่งอ่ะ อันนี้ข้าวฟืนถั่วเหลืองนะคะข้าวฟืนถั่วเหลือง เพียงพันจานก็จะประมาณ20 บาทนะคะ จะได้4 ห่อนะ ประมาณได้4 ห่อ นี่ข้าวฟืนเหลืองนะคะ ที่เราทำกินเมื่อวันก่อน อันนี้มันจะเป็น อีกแบบหนึ่งนะข้าวฟืนอ่ะ มันรู้สึกมันแบบ โมโมอ่ะ มันไม่ใสนะ ข้าวฟืน
โอเค
เอาเฮงเนี่ย อันนี้ข้างหน้านี้จะเป็นโรงแรมนะคะ จะเป็นโรงแรมเนี่ย ข้างหน้าเนี่ยมันจะอยู่ข้างหน้าตลาดเลยนะคะ อยู่ตรงข้ามตลาดกาดน้อยเลยอยู่ตรงข้ามกาดน้อยนะคะ เนี่ย จะมีลักษณะทอดแล้วก็ไม่ทอดนะคะนี่มันจะมีสองแบบนะไอ้ที่เราทำวันนั้นอ่ะมันจะเป็นแบบนี้แล้วก็มันจะเป็นคล้ายๆกับออกมัน เดี๋ยวเราไปกินกับข้าวเหนียวตอนเช้าๆนะอร่อยมากเลย น้องหอมหนุ่มก็มาแล้วนะคะสวัสดี
ใช่ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะน้องหอมหนุ่ม
สวัสดีค่ะ
ค่ะ วันนี้มาช่วยกันนะ มาช่วยกัน เราจะเตรียม
ใช่แล้วค่ะ
อันนี้ผัก
เตรียมของ
ที่เราเตรียมมา ไปซื้อตลาดเมื่อกี้นะคะ
ใช่ค่ะ
ซื้อตลาดมาแล้ว แล้วก็จะเตรียมข้าวซอยน้อยเนาะ
ใช่ค่ะ
น่าจะชอบอยู่เนาะ
ค่ะ
<laughs> ข้าวซอยน้อยนะข้าวซอยน้อยเมืองเชียงตุงน่าจะชอบอยู่นะ
ข้าวซอยน้อย
ชอบทุกคนเนาะ
ใช่ค่ะ พิซซ่าพิซซ่าเชียงตุง <laughs> พิซซ่าเชียงตุง
เนาะพิซซ่าเชียงตุงนะเดี๋ยวเราไปชมกันขั้นตอนวิธีการทำข้าวซอยน้อยของเชียงตุงนะคะ
ค่ะ
ไปเลยค่ะ ผักค่อนข้างเยอะมากนะคะ ผักนะคะ ดูมีผักเยอะมาก มีทั้งถั่ว มีผักบุ้ง มีผักชี แล้วก็มีผักอะไรเนี่ย
ใช่แล้วค่ะ
ผักหมี่ย้อยอ่ะ ผักหมี่ย้อย
ทำอีกแล้ว
ที่ทาง ภาษาไทยเรียกว่าอะไรไม่รู้เนาะเนี่ย คล้ายๆกับโห หอมนี่สั่ง
ทำมีผักน้ำหวานเนาะใส่หน่อย
ใช่ถ้ากินข้าวซอยนี้ถ้ากินข้าวซอยน้อยนี่ไม่มีผักเยอะไม่อร่อยนะ
ใช่แล้วค่ะ
แล้วก็ใส่ไข่ ใส่ไส้กรอกไส้อะไรไปด้วยเนาะ
ไส้กรอก ใช่แล้วค่ะ
จะได้อร่อยนะคะ โอเค แล้วเรา ไปดูขั้นตอนวิธีการทำข้าวซอยน้อยเนาะ เพราะว่าตอนนี้เราแช่ข้าวไว้ประมาณปันครึ่งนะ ก็ประมาณโลครึ่งหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ
ประมาณนั้นนะ แล้วก็ให้พี่หอมไปสีให้แล้วนะคะ ไปสีข้าวมาแล้วนะคะ ไปสีข้าวมาให้แล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ ก็แช่ไว้ทั้งคืนนะ เอาข้าวใช้ข้าวทำมันจะอร่อยเนาะ
ใช่ค่ะ
ถ้าเราใช้แป้งทำก็อร่อยอีกแบบนึง
จะ
แต่มันจะไม่ค่อยนุ่มเนาะ
ใช่ค่ะ
มันจะไม่ค่อยนุ่มๆเท่าไหร่นะ
ค่ะ
แต่ว่าเอาแป้งทำก็ได้ ถ้าเกิดเราอยู่อย่างเช่นกรุงเทพอะไรเนี้ยไม่มีข้าวให้เราแบบสีเนาะ ไม่มีข้าวให้เราทำอะไรเนี้ย
ค่ะ ก็แป้ง
เราก็เอาข้าวพองนะคะ ข้าวเจ้านะคะ ข้าวเจ้ามาทำก็ได้นะคะ จะนุ่มไม่นุ่มอยู่ที่การเราทำนะคะ
เข้าหัวเนาะ
ใช่อยู่ที่ข้าวหัวมันนะคะแต่อันนี้ของเราอ่ะอยู่ที่บ้านมันมีข้าวนะคะเราก็เอาข้าวแช่ไว้ทั้งคืนแล้วก็เอาไปสี
สี
ที่นู่นนะคะสีที่บ้านคนอื่นนะเพราะเรายังไม่มีที่สีเนาะเราก็
ใช่แล้วค่ะ
เอามาทำกันนะเดี๋ยวเราดูขั้นตอนในการทำนะคะ อันนี้จะเป็น อ
ออกใช่ค่ะ
อกหมูนะออกหมูที่น้ำมันเขาจะทาเวลาทาข้าวซอยน้อยอ่ะเวลาทาถาดอ่ะถาดข้าวซอยน้อยนะคะอันนี้จะเป็นออกหมูเนาะ
ใช่ค่ะ
ถ้าไม่มีออกมันจะติดนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ออกหมูนี่ไม่รู้ว่าเป็นที่อะไรตรงไหนของหมูเนาะ
เป็นนั่นในกระดูกอะเป็นกระดูกให้เป็นจันออกมาเนี่ย
เป็นอ๋อ คล้ายๆกับที่ไอเป็น
มันอยู่ในเซียนกระดูกไอ้จันออกมาอ่ะ
อยู่ เหมือนสมองหมูนะคล้ายๆอย่างนั้นอ่ะเหมือนสมองหมูแต่มันอยู่ที่ตรงสันหลัง
เออเออเออคล้ายๆมันนะ อ่า
หมูเนาะกระดูกหมูเนาะ
ใช่ค่ะ
นี่ต้องแบบคั่วให้มันฟองๆขึ้นมาก่อนนะคะ
ใช่
วันนี้เราก็มาทำข้าวซอยน้อย นี่นะคะซอยน้อยวิธีการทำก็ง่ายๆนะคะถ้าทุกคนอยากกินอยากทำก็จะมีผักนะถ้าชอบผักอะไรก็ซื้อมาเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ก็มีถั่วมีกระดำปีแล้วก็มีคล้ายๆกับต้นหอมเขาเรียกว่าอะไรอะ ผักอะไรเนาะผักหมี่ย้อย
ผ้าหมี่ย้อย
แล้วก็ ผักบุ้งนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นพริกขั่วนะพริกหนุ่มนะคะแล้วก็ต้มแล้วก็เอามาคั่วนะคะ
พริกหนุ่มหนึ่งข้อ
แล้วก็จะมีถั่วดินแล้วก็ผงชูรส เกลือนี่เราใส่ในนี้แล้วเกลือเราจะไม่ใส่นะเราจะใส่ซีอิ๊วดำนะน้ำจางนะคะ แล้วก็มีพริกแห้งคั่วนะคะแล้วก็มีน้ำตาล ห้องซิเกตตลอ น้ำตาลแล้วก็อะไรอ่ะเราก็จะใส่ไส้กรอกไปด้วยเนาะไส้กรอกจะได้อร่อยนะ
ใช่ค่ะ
เหมือนพิซซ่านะคะ อันนี้ก็คือนั่นแหละที่ออกที่เราทำแล้วก็ผักชีในนี้นะคะอันนี้เป็นข้าวซอยนะคะที่เขาเราไปสีมาเมื่อกี้ที่ให้พี่ออกไปสีมาเมื่อกี้ นี่เราจะเอาข้าวทำนะถ้าข้าวทำนะมันจะนิ่มมากเลย เนี่ย จะนิ่มมากใช่
นิ่มๆเนี่ยกันเนี่ย
แล้วก็มีหอมเจียวนะแล้วก็ต้มในหม้อนะข้าวซอยลอยน้ำนะคะที่เขาพูดเนาะ
ใช่แล้วค่ะ
ข้าวซอยลอยน้ำ
เอ้ยแต่มันแคบแล้ว
นี่ไง นี่จะเป็นลักษณะแบบนี้เนาะที่เรากินมาใช่นุ่มมากเลย
นุ่มมาก
แป้งนุ่มๆเด้งๆนะคะ สาวงามทำด้วย
นุ่มๆ นุ่มๆเด้งๆยับเจ้าของค่ะ
คง <laughs> นุ่มๆนิ่มๆ <laughs> เหมือนคนที่ทำนะคะ <laughs> ฮะกินได้หรือปะ
<laughs> ใช่แล้วค่ะ กินได้ทั้งนุ่มทั้งนุ่มมา
นุ่มเออ พี่เก๋อโนพ่อจานน้อยมา จานน้อยจานน้อย
เอาจานได้ไม่อิ่มมาเลยเอามาสองสามหน่วย
จานน้อยมาเนียนนะเอามาสองสามหวย สุดยอดนะคะ
นุ่มจัง
เดี๋ยวมกไข่อะ
ถ้าทำทรงเครื่องก็ล่ะ
<laughs> ที่ไข่กับตั้งไหน
ไข่งาน
มาไข่กำกันนะ
แล้วก็ใส่ก็ใส่น้ำตาล
อันนี้จะใช่จะเป็นทรงเครื่องนะคะ ถ้าไม่ใส่ทรงเครื่องก็กินกับน้ำจิ้มนะอันสีขาวนี้นะคะ
ค่ะ
ไปนอนกันเหรอ
อันนี้เราจะทรงเครื่อง
นอนได้
เขาเปิดห้องว่าสองแจ้นเขา
อืม
แคบแดงสองแจ้น
ข้าวซอยแคบแรง
แคบแดงนะทำไมถึงว่าพูดว่าแดงนะก็คือน้ำ ซีอิ๊วนะน้ำซีอิ๊วมันจะเป็น
ซีอิ๊วละอืม
ดำๆไว้นะเขาก็เลย ว่าแคบแดงนะ น้ำเอ้ยพ่อสีมาขอเงินไม่เท่ามาเสือนนะถั่วดินมาอินมา
ก็ใส่ไป
เคบแดงก็คือสองชั้นนะสองชั้น สองชั้นสองชั้น เออเดี๋ยวพี่ให้กันเอา
โอ้ตำแตก นี่ค่ะหน้าตาก็ประมาณนี้
เดี๋ยวจะเขาจับอันนี้
เกี่ยว
นี่ก็เลย
ก็ใส่ผัก
ใช่ใส่ผักถ้าชอบผักอะไรก็ใส่ผักลงไปนะคะ
นี่คือเราจะใส่ทุกอย่างเลยนะ
ใช่ น่ากินมากนะ น่ากินน่ากินนานๆเราจะทำกินครั้งหนึ่งโอ้กินทุกวันก็ไม่เบื่อเนาะข้าวซอยน้อยอ่ะ
ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้วค่ะเป
กินทุกวันไม่เบื่อนะ
็นอาหารของ
อืม
ขนมของที่นี่เนาะเขาเรียกว่าอย่างหนึ่งก็
ใช่ เหมือนเป็นอาหารพื้นบ้านของที่เชียงตุงอ่ะ
ใช่แล้วค่ะ ว้าวนี่เป็นขาว
<laughs> โห ร้อนไหมคะพรีเซนเตอร์แล้ว <laughs> อืม
นิดหน่อยค่ะ
เยอะๆมาเลย
อยู่ในหม้ออยู่ ต้มไว้ประมาณให้มันบวมๆเนาะเขาเรียกว่าให้มันบวมกำอะโล
ใช่ค่ะ นี่แค่สองจาน
เยอะกว่าใครเยอะ
รอแป๊บนึงนะคะคือถ้ารอนานก็จะนุ่มมากใช่ค่ะ
เนาะ รอให้มันได้ที่มันจะอร่อยถ้าไม่ได้ที่มันจะไม่อร่อยนะคะ
เข้า ใช่ค่ะ
ยังไม่ได้
ยังไม่ได้
เดี๋ยวเรา
ว้าว
โอ้น่ากินนะคะ
มาก
เราทำเตรียมไว้รอน้องทิพย์เนาะ
ใช่แล้วค่ะ
น้องทิพย์แล้วก็น้อง
โอ้ร้อนมาก
ได้ไหม
ยัง <laughs>
มันที่จริงมันต้องเอาอะไรมาก่ายตรงนี้เนาะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวเอามาให้
โอ้
ร้อนนะ
ร้อนมากเลยค่ะ
ใช่เดี๋ยวเอาหม้ออะไรเนาะมาวางตรงนั้นอ่ะ โอเคโอเคนะเยี่ยมมาก เยี่ยมมากสุดยอดเดี๋ยวเราไปกินต่อนะคะ
นี่น้องทิพย์ก็มาเที่ยวหา
สวัสดีค่ะ
พี่ใหม่แล้วเนาะ <laughs> ค่ะ วันนี้ก็ทำข้าวซอยน้อยเนาะ
<laughs> ค่ะ
ทำข้าวซอยน้อย
กินข้าวซอยน้อย
ใช่ นี่ข้าวซอยน้อยนะคะ
อร่อยมากเลย
ใช่ แล้วก็
ได้การต้อนรับดีมาก
<laughs> นิดๆหน่อยๆเนาะ เพราะว่าข้าวซอยน้อยเนี่ยจะได้แบบกินกันนานๆ แล้วก็ยาวๆเนาะ
ใช่ค่ะ
<laughs> นี่แล้วก็ให้น้องทิพย์นะคะ มาสอนการทำ <laughs> นิดๆหน่อยๆเนาะ
อืม
ก็สอนทำ ต้องขอบคุณมากๆนะคะ วันนี้เป็นเกียรติ มาถึงที่บ้านเลยค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะโอ้ยยินดีมากเลยค่ะ เพราะว่ารู้นิดหน่อยก็จะสอนกันนิดหน่อยนะคะ ไม่ใช่เป็นครูนะคะ
ค่ะ ค่ะ
นิดๆหน่อยๆ
ใช่ รู้สึกยินดีมาก คนทำข้าวซอยน้อย
ร้อนมากค่ะ
<laughs> เหนื่อยไหมเนี่ย เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยค่ะแต่ร้อน
<laughs> ร้อนใช่ไหม แม่ครัวเรายังไม่มานะ
สนุกสนานร้อนก็
นี่
ดีใจที่พี่ทิพย์มา
ใช่
ค่ะก็
ดีใจมาก
มาเปิดดูแบบว่าพี่เขาเปิดสร้างรายได้ยังไงอ่ะเพราะว่าพี่เขาก็คือแบบ
ค่ะ
ไม่เคยผ่านช่อง YouTube ของใครเนาะเพราะว่าตอนที่น้องที่ไปทำ YouTube น้องทิพย์ก็ถามพี่ๆที่แบบเคยทำ YouTube แบบนี้ไงก็เลยแบบว่าเรารู้นิดหน่อยเราก็จะมา บอกพี่เขานะคะ
ค่ะ
อืม
ต้องขอบคุณมากๆ นี่ข้าวซอยน้อยก็น่ากินนะคะ กินได้ก็เฮ็ดก็ไร <laughs> กินก็ได้ว่ะ โอเค แล้วเราก็จะกินแล้วก็ไปลุยนาต่อนะคะ พาสาวๆมา
เดี๋ยวผมมาลุยนะมาเก็บผักกูด
<laughs> พามาลุยนา มาเก็บผักกูดนะคะ
ไม่ใช่ลุยนา
ก่อยละเนอะ นี่นะคะเรา
เรามาเก็บผักกูดนี่มัน
ผักบุ้งในน้ำแก้
เตโนตัวเลย
ดูดิ
โอ้ย
พาสาวๆนะคะ
ลง
แล้วก็น้องทิพย์นะคะ
ฮัลโหลตัวใหญ่กว่าลงอ่ะ
พามาดำดูปลา
โอ้
ปล่อยอะ สนุกสนุก นี่ว่าผักกูดอะเหอะ
ไหน
นี่นี่
อ๋อเขาย้ำพันหญิงมา
นี่ นี่นี่หยอดหนุ่มๆ
นี่นะอืม
กำมือตีแดงมันก็น่าน้ำๆเนอะ
ฮัลโหล
โอ้ เอาที่ไหนกันรอ
เอาที่ไหนกัน
ยอด
จางกะ
น้องหนุ่มนี่ แบบว่าลุยสุดๆเลยนะ
ใช่ใช่
ไม่ใช่เพราะว่าโตเต้เลยเข้าหล่อมนะ
เนอะหยอด เอาที่เป็นก็ยุบซาบอ่ะ <laughs> โอ้มันเป็นลม เป็นลมอีกหนึ่ง
อ๋อนี่มันเกี่ยวมาก
ว่าน้องทิพย์
มันกิน
<laughs> พาน้องทิพย์มาเก็บผักกูดนะคะ <laughs> ทุกคน โอ้ยนี่ดู
ดูใหญ่
โอ้ ยอดใหญ่มาก วันนั้นตื่นเต้นมากเลยอ่ะ <laughs> มันถึงอ่ะ
ๆอารมณ์แค่หันใหญ่ขนาดนี้โนขนาดตีนายังไม่ใหญ่ขนาดนี้ไง
เอาเราไปตุยฮานอยอีหนุ่มกำเดว้าวอีกำเดอ นายยีดเอาหยอดหนุ่มมันก็เลยเนี่ย
มือตั้งมือตั้งในมือ
อะไรยาวๆกันเลยนะ
นี่นี่นี่ ยาเบียนหนุ่มมันก็เลยเอาเกียร์
อันมันติเป็นอันที่อันปลอมที่ไหน
ใช่อ่ะมันมีอันนี้เป็นอันเข้ากับตั้งไหนเข้ามาตั้งนี้กันนะมาตั้งนี้เนี่ยกลุ่มอัน นี่น้ำตอนนี้เนี่ย
โอ้นำเนาะ
ใช่ เยอะมากเลยอะถ้าประตูเขาไม่พังไม่นั่นเนาะ
อะไรเนี่ย
โอ้ยระวัง <laughs> น้ำวันนี้ก็ พาน้องทิพย์มาเก็บผักกูดนะคะ ข้างหลังบ้านนะคะทุกคน
หลังบ้านอ่ะผักกูดแบบเยอะมากเลยนะคะ
หลังบ้าน ใช่ นี่ยอดงามมากนะคะ
อ๋อแบบนี้เลยเนาะ
เอาหยอดหนุ่มมันก็เลยเนี่ย
ใช่ นี่ อันแบบเนี้ยเขาจะเอาไปทำสัตว์นะทำเสื่อนะ
อ๋ออันนี้เหรออันนี้ทำเสือเหรอ
เออ ทำเสื่อเขาได้เสิร์ฟ
อ๋อ
ฟูกอ่ะ เขาเรียกยังไงที่อันที่เขาไปทำ ในหมู่บ้านก็
เสือไอที่เป็นนั่นอันที่ก็ตากแห้งๆใช่ไหม
เออนั่นแหละอันแบบอันนี้แหละที่เขาไปตากแห้งๆก่อน
อ๋อ เออเขานี่เนาะ เออใช่ใช่
นี่ต้นมันอันเนี้ย
เขาเสือ
ต้องมีเยอะกว่านี้นะถ้า อัน ถ้าไม่มีเยอะนี่เอาไปทำไม่ได้นะนี่ไม่เยอะนี่ไม่เยอะ
ใช่ใช่ ก็มีไกลๆมีไกลๆมี
มันต้องเยอะๆเอาไปตากแห้งอีกนะคะ
เอาไปตากแห้งแล้วก็เอามาสานเนาะที่นั่นสานเหรอ
ใช่ สาร
ที่ตองเสีย
ตรงสีสารอยู่แต่ช่วงแบบเวลาว่างๆเวลาไม่ทำนาทำสวนนะเขาจะสารตอนนี้เขาก็กำลังเก็บนะกำลังเก็บอันนี้ไปตากแดดไว้อยู่นะ
อืมมีเยอะอยู่นะ
บางบ้าน
แต่มันต้องเอาแก่ๆหรือเปล่า
มันต้องแก่ๆมันต้องเยอะกว่านี้นะมันต้องแบบเยอะๆแล้วเขาก็ไปเอาเคียวแบบ
อ๋อ
เขาเรียกว่าอะไร
ขูดเอาใช่ไหม
เคียวเกี่ยวเอาอะแบบนี้เอาไปถอนเอานี่มันยากนะ <laughs> แบบเนี้ยมันต้องเยอะแบบเป็นที่เป็นที่เป็นที่แบบเนี้ยมันต้องเอาง่ายแบบนี้
อ๋อ ไม่ ละเอียดใช่ไหม อืม มันที่มีตามมันนี่นะผักกูดนะมันมีตามป่าเอามันใจมันก็มันมองเออตามยุ่มมามัน
ตามยุม <laughs>
<laughs>
เนี่ยมันมีแบบนี้ดู
ใช่โอ
แป๊บเดียวเอง้เนี่ยน้องหนุ่มเนี่ยเอาได้มา
ได้เยอะมาก
เยอะขนาดนี้เอาไปขายไหมจะได้เงิน
<laughs> เอาไปขายก็ได้ค่อยกินก่อน
<laughs> เอาไปขายไหมเราจะได้เงินเยอะๆเนาะ
ใช่ สี่ห้าเฮงอะไรอันนี้ เอาเหมือนในมาแก้ผึ้งอ่ะ
โอ้ตั้งไงเนาะ
มันอะไรแก้ผึ้งอ่ะแต่มันอะไรมา
โอ้นู่นตั้งทางตั้งในนู่น
โอ้ตังนี้กว่ากุ้งข้างล่างเนาะ
มีน้ำด้วยเนาะมีน้ำแฉะๆด้วย
แต่นะ
ฝนมันตกเออ
สวยๆ
แต่พ่อมันก็อยากจะบอกนะ
นี่นะคะ ผักกุดผักกุด
กูจะมีตาม
เป็นน้ำกันนะระวังกันหน่อย
ตัว
โอ้
เข้ามาลึกมากเลยค่ะ
<laughs> ตัวเล็กนะอยู่ในหายได้ในป่าอ่ะ
ตัวเล็กนี่เขาจะไม่ก็อะไรอะเข้า
ปอโย
ตัว
ฮะ
แกมซาเตอร์
ซื้อเต็มอ่ะเนี่ย
เราเปิดใจมากนะ
เดี๋ยวไปขายหรือ
<laughs> เออเอาก็ฝาก
เดี๋ยวไปขายหรือเอาเยอะๆขนาดนั้นนั่น
เอาไปฝากน้องทิพย์เลยเอาไปฝากน้องทิพย์ไง <laughs> เก็บไปฝากน้องทิพย์
เก็บมาฝากน้องทิพย์เหรอ
ใช่
ได้เลยค่ะยินดีเสมอผักกูดนี่
<laughs> นี่ผักกูดสดๆนี่อร่อยนะผักกูดสดๆอ่ะอร่อย
ชอบ อร่อย ได้ดอกไม้หอมหอมชื่นใจมาก
ไปอยู่ก็ไม่ก็เลย หอนหน่อย <laughs> โอ้พระธาตุอยู่ข้างหลังสวยมากนะคะ
สวยใช่ไหม
เออสวยมากเลยอะ งามเลย
อุ้ยเราก็เป็นชาวไร่ชาวนาอยู่แล้วร้อนไม่ว่าแดดไม่ว่า
<laughs> ลุยหมดใช่ไหม
ใช่ เอ้ยถอนมันถอนก็ง่ายๆเองเนาะ
เออถอนง่ายเอง
อืมเห็นเขาบอกว่าไปเกี่ยวนะ
นี่
เอาเคียวไปเกี่ยวแบบ
เอาเคียวเกี่ยวเอาใช่ไหมเกี่ยวเอาที่ตีหลากมันนะว่า
มันส่วนมากมันจะอยู่ในหนองนะต้องเข้าไปหนองนิดหน่อยมันจะเยอะนะไปเกี่ยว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 
อ๋อ อันนี้อยู่ในนี้เองนู่นนี่อันเก๋ๆก็มีเนี่ยวันหลังต้องมาถอนเนาะ
อืม
มาถอนไปอ่ะ เยี่ยมมาก
อันนี้เอาไปทำเสื่อนะเนี่ย
ใช่
เสื่อแบบโบราณโบราณอ่ะไม่มีขายนะเนี่ยไม่มีขายต้องทำไม่มีขายเลย
เนาะ เลอะเสือแบบนั้นไม่ค่อยเห็นแล้วอ่ะ อืมแล้วนอกจากทำเองหรือว่า
มีแต่ มีแต่ทำเองในบ้านอ่ะ
เออ
ต้องไปดูนะ
ใช่
แล้วก็มันก็นุ่มด้วยนะนั่งนุ่มด้วย
ใช่นุ่มๆเย็นๆเนาะ
เย็นด้วย
อืม
เขาไม่สอนกันไง มันจึงไม่เป็น
เนาะ
มันจึงไม่มันจึงไม่มี
มันจึงแบบไม่ได้สืบทอดอะไรกันนะ
อืม ในบ้านโอ้สมัยก่อนทำเยอะแยะนะ
ใช่ไหม
ทำกันเองโอ้แม่ก็ทำกันแบบทุกบ้านเลยนะ
อืม อืม
สมัยก่อนนี่ไปหาอันนี้มันไม่อยู่ในหมู่บ้านน้องทิพย์นะมันต้องไปอยู่ในหมู่บ้านไกลๆอ่ะต้องไปหาในหมู่บ้านไกลๆแต่หมู่บ้านไกลๆเขาจะไม่ทำไม่เป็นนะแบบเนี้ยหมู่บ้านน้องทิพย์ไปเอามาทำแต่ข้างนอกก็บางบ้านก็ทำเป็นอยู่
ข้างนอกกันนะ อืมอืม อืม อืม
มันมีเขาเรียกว่าตัวพิมพ์มันอ่ะมันมีตัวพิมพ์มันอยู่
ตัวพิมพ์ไว้เหรอ
อันนั้นแหละมันเป็นสมบัติของคนเฒ่าคนแก่สืบทอดกันมาตัวพิมพ์
อ๋อ อืมอืม แล้วใช้ได้นานด้วยเนาะนั่งอะไรเนี่ย
ใช่ใช้ได้นานด้วย
นานมากเลย
โอ้ยใช้ได้เป็น้ปีๆเลยนะ
โอ งามบ่งาม
นะเหมือนเจ้านั่นแหละ
<laughs> ดูประกูดอะไรงามขนาดนี้
ใส่อะค่ะ ลุยไปทุกที่ ใช่แล้วค่ะโอ้เยอะมาก
เรานี่อยู่กับที่
ไปหาอยู่กับที่
<laughs> มา สุดยอดงามมากนะคะผักกูดอ่ะ
ยอดยอด
งามจริง
โอ้ ผักกูดสู้คนเก็บไม่ได้จ้ะ
ๆโอ้ ไปตั้งนาก็มีทางตั้งนาที่ผม โอ้โหไหนดูหน่อย ผักกูดงามมากนะคะทุกคนวันนี้พาสาวงามมาเก็บผักกูด
อืม ใช่แล้วค่ะ
สาวไหลไข่แล้วก็สาวตรงสีนะคะ
โหน้องหนุ่มนี่แบบลุยมากเลยนะดูดิ
น้องทิพย์ตรงสี <laughs>
ดู
เหงือ
แกดิได้เยอะๆแบบ
เหงือบ่ย่อยจุ๊กจุ๊ก
ไปก่อนใครเขานะคนอื่นเขาที่ตามหลังไปที่แบบ ถ้าแกไม่ทำทางไปไม่ได้นะเนี่ย
<laughs> ใช่ใช่ใช่
ให้คนทำทางแล้วก็เดินตามหลัง
มีคนทำทางให้
<laughs> นำทางให้เลย
ใช่ค่ะพวกพี่
ใช่
โอ้ย
เขาเดินลำบาก
นี่
<laughs>
นี่แหละน้องที่แสนดี
ไปแล้วค่ะ
ไม่ใช่ว่าพี่แสนดีนะ
เดินตามน้องใช่ไหมเดินตามหลัง พักกันนี้ก็มีเนาะ
แต่ผักกาดนี่สนุกนะ มันเป็นงานอดิเรก
เนาะ
อย่างหนึ่ง
เอ้ยไอ้ย
มันรู้สึกดีใจอ่ะ
ใช่แล้ว เก็บปักขายก่อนสี่ห้าเฮงอะไรนี่เนาะ
ได้
โอ้งามมาก ดีใจอ่ะมา <laughs> เก็บผักกูดดีใจแล้ว
นี่เห็นมาเก็บไปเก็บกันแล้วเนาะ
เจ้า ฮัลโหล ทำไมงามฐานั่น
เป็นงามนะเป็นงามฐานนี้
ตื้อรู้ งาม
ฉันเป็นงามฐานนี้
ร้อนก็ร้อน ถึงร้อนก็คุ้มนะ
ใช่
ตอนนั้นคุ้ม
<laughs> ร้อนก็คุ้ม
ใช่
คุ้มแต่
เนี่ยเต็มตะกร้าแล้วเนี่ยแป๊บเดียวเองนะเนี่ย
ใช่ วันนั้นได้สองหาบอ่ะ
ส่งหาไปเหรอ
ใช่เอาไปทำบุญที่วัดเมืองลังนั่นน่ะไว้สองหาบอ่ะ
โอ้ เมื่อไร
มืออย่ามือตังบุญ มาตั้งนี้ <laughs> อันนี้มันจะเป็นน้องอ่ะคล้ายๆอ่ะน้องหน่อยๆอ่ะมาตั้งนี้เหรอ
เหรอเออบอกได้หน่อยเดี๋ยวตกน้องไปนี่
วันนั้นข้ามตรงนี้ไปนะหล่มโพ <laughs> ตกใจหมด
ถึงกันหรือ
ฮะ
ถึงกันหรือ
เดี๋ยวถึงเงินป่อนค่ากาม
อ๋อถึงก็กลับไปแอวจังมา
โผล่เอาเนี่ย
อ๋อดีใจกับตุ๊กไป
เมื่อเนาะเมื่อ <laughs> ตุลูผักกุดลู มาเต็มไส้อ่ะ
บอก ถึงตาแล้ว
เต็มแล้วใช่
ไปเยอะมาก
ที่ ปลาถงเรือหมด
เป็นไร
โอ้ มันมืดๆหน่อย โอ้สวยมาก
นี่นะคะได้เต็มตะกร้าแล้วนะ
อ่ะ ใช่แล้วดู
ไม่ใช่ฝีมือน้อง
<laughs> ฝีมือน้องอ่ะ
<laughs> ฝีมือน้องหนุ่มค่ะ <laughs> ลุยที่ทุกทาง
<laughs> เราเดินตามตูน
ใช่แล้วค่ะ
ใช่
<laughs> เป็นสวยงามอ่ะ
ไปเราเก็บได้แล้วกลับบ้านเลยเนาะค่ะ
ไป
ตามทุ่งนาเลยนะคะ สวย
ใช่ใช่ไหม
นู่นอันนู้นจะเป็น
เจียงพอง
ไม่ใช่อัน
ไหน จองเค
ของฉัน
ใช่อันนั้นเป็นจองเค จองเคคือโรงเรียนจีน
โรงเรียนจีน มีโรงเรียนจีนด้วยนะที่เชียงตุง
ทุ่งนาสวยมาก
สวยแบบธรรมชาติ แต่ย้อนนะใช่ค่ะ อู้ติดตัวเฮ้ยกำอู้โลตกกันนะโย
เนี่ย
เจออยู่
มา
เออ
สวยกันนะกำแตกกรอบขา
มีต้นขึ้นจังหวะ มันห้อนอยู่อ่ะ
จะหนอมันหอนนี่มันจะเมื่อซืนมาต
เย็นๆเจอ
อนเย็นๆจ้ากรอบแพ้วนาปะนี่
เย็นๆนี่คือเนอะ
จะหนอ
นี่เป็นนาหน้าปีเขาจริงไหมหรอเนี่ย
เจ้า มาถึงป้อนนี่ก็ ป้อนตั้งนานี่ก็
อ๋อ ต้องบนได้เป็นตั้งอ่ะ
นั่นเป็นต้นเป็นต้นอันต้นนา
อ๋อ
เปิดมาที่เฮ็ดคนตั้งเข้ามาว่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
แต่มันเป็นต้นใหญ่อิน
ซ้อมหน้านี่จางคนว่าซ้อมหน่อน้อยเนาะ
อ๋อจังอ่ะ เก็บผักกุด ไม่มีอะไรฝากน้องทิพย์นะคะเอาผักกุดฝาก <laughs> เก็บผักกุดฝากน้องทิพย์นะคะ
โอ้โห ผักเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
<laughs>
<laughs> พี่ไม่เอากินบ้างเลยเหรอ
ใช่ดูนะ มันมีแดงมันอยู่เดี๋ยวอยากกินก็ไปเก็บกลางนานั่นแหละเอาไว้กิน <laughs> ค่ะ
โอ้ได้เลยขอบคุณขอบคุณขอบคุณ
ไม่เป็นไรค่ะ โอ้วันนี้ก็เราทำข้าวซอยน้อยทั้งวันเลยนะคะ ทำแบบต้อนรับน้องทิพย์นิดๆหน่อยๆนะคะก็ทำข้าวซอยน้อยนะคะกินไปด้วยคุยไปด้วยเนาะทั้งวันเลยนะคะวันนี้นะคะก็รู้สึกดีมากนะคะที่น้องทิพย์นะคะได้มา หาพี่ใหม่ถึงที่นะคะได้มาถึงที่นี่เนาะรู้สึกเป็นเกียรตินะคะที่น้องเขาก็แบบน่ารักด้วยแล้วก็ใจดีมากด้วยนะคะครั้งแรกน้องใหม่ก็ไม่กล้าติดต่อเนาะเพราะว่าน้องเขาติดต่อมานะคะก็รู้สึกดีนะคะรู้สึกดีมากที่น้องเขามาถึงที่เนาะวันนี้เราก็ได้ทำข้าวซอยน้อยแล้วก็กินกันนะนิดๆหน่อยๆก็วันนี้ก็เราก็จะลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะอย่าลืมถ้าชอบคลิปน้องใหม่นะคะก็อย่าลืมกดไลค์นะคะกดแชร์แล้วก็กด Subscribe ได้เป็นกำลังใจให้เราสองคนได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายค่ะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ